ใช่ของฝั่งสาภาพยุโรปนะครับก็จะโดนเก็บภาษีอย่างเต็มรูปแบบโดยเฉพาะ VVD โดนจัดเต็มๆเ,เลยนะครับที่ผลิตโดยจีนโดยตรงนะครับก็เป็นหลักการกีดกันทางการค้าเพื่อให้รถของฝั่งสหภาพยุโรปขายได้มากขึ้นเพื่อนําเข้าประเทศในฝั่งสหภาพยุโรป22ประเทศมากขึ้นนี่เป็นกลยุทธ์การกีดกันทางการค้าและก็เปิดทางให้ฝรัง่งได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนี่ สวัสดีครับพบกับผมเทิศักดิ์ีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้น่าจับตามองฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของมหาอำนาจที่กำลังฟาดกันชุดใหญ่เลยทีเดียวเริ่มต้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ํามันก็ลง นาคกลายความกังวลอุปทานหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคําปรากฏว่าปิดบวกฮะจับตาการประชุมเฟดถือตาคารกลางของสหรัฐอเมริการาคาน้มันก็ขยับลงท่ามกลางข่าวลือในแง่บวกเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในชนวนกาซาส่วนวอลสตรีทนะครับปิดลบทองคําทบเสถิอย่างต่อเนื่องนะครับนักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของประธานเฟดในสัปดาห์นี้ซึ่งผมเคยบอกก่อนหน้านั้นนะบอกว่า โอกาสที่ทองจะพุ่งสูงขึ้นนั้นมีสูงตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วมีหนาวเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนอิหร่านนะครับจอเล่นงานของหนักใกล้เข้ามาแล้วอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองอิหร่านอาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ประกาศตนในฐานะรัฐนิวเคลียร์ในช่วงปลายปีจากคําเตือนของไมค์เชอร์เนอร์ประธา,า,านคณะกรรมการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกา กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว BBC นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งรัสเซียก็มีการแฉปรเปิบัติการยูเครนแคว้นคูสนะครับมีสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษช่วยเตรียมการ,ปรเปิบัติการของยูเครนที่รุกรานแคว้นค u สนะครับเป็นการเตรียมพร้อม ภายใต้การมีส่วนร่วมของบรรดาหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาสหราชจักรโปลแลนด์ตามรายงานของสพิม์อิสเวสเตียนของรัสเซียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอ้างอิงจากหน่วยข่าวกรองของทางฝั่งมอสโกนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของฮามาสก็โวยนะครับไฟเขียวยิวลุยต่อนะครับสังหารหมู่ในฉนวนกาซา หลังผู้นำสหรัฐอเมริกากล่าวหากกลับลำข้อยุติหยุดยิงฮามาสนะครับประนามความเห็นของประธานดีโจไบเดนที่กล่าวอ้างว่านักรบฮามาสในกลุ่มนี้เป็นฝ่ายกลับลำจากข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาเรียกคำกล่าวของผู้นำสหรัฐอเมริกาว่าเท่ากับเป็นการไฟเขียวให้อิสราเอลเดินหน้าทำสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาต่อไป นะครับเป็นภาพสุดอึง้งฮะปรากฏว่ารถตั้งคันในประเทศจีนคาดผลมาจากอากาศที่ร้อนจัดทามกลางอากาศอุณหภูมิที่สูงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีนไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นรู้สึกถึงความร้อนรถยนต์ก็เช่นกันหลังจากปรากฏภาพรถยนต์คันสีบวมเป่งนะครับสืบเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนระอุภาพที่ เกิดขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นรถตั้งคันนะครับสาเหตุหลักๆเพราะว่าเอารถไปจอดกลางแดดเนี่ยเมื่อฟิล์มแรปรถยนต์ซึ่งมีชั้นปกป้องกรังสี uv สหํารับปกป้องสีจากรถจากปัญหาดังกล่าวแต่อุณภูมิสูงสุดเป็นประวัติการในจีนพิสูจน์แล้วว่ามันหนักหนาสาหัสเกินไปฮะสหรับฟิล์มที่ใช้ในการแลปบางยี่ห้อ นะครับในขณะที่ EV ก็ประกาศรีดภาษีนำเข้าในอัตราต่ำพิเศษสำหรับรถยนต์ของเทสลาในประเทศจีนในส่วนของสาภาพยุโรปสาภาพยุโรปหรือ EU ประกาศลดภาษีนำเข้าที่จะเรียกเก็บเพิ่มสำหรับรถของเทสลาที่ผลิตในประเทศจีนลงกว่าครึ่งหนึ่งจากแผนเดิม หลังจากที่ได้ดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมจากคำขอของทางบริษัทคณะกรรมาการยุโรปได้มีการทบทวนอัตราภาษีลงโทษนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากประเทศจีนในการสอบสวนฉบับร่างนะครับซึ่งเป็นกระบวนการสอบสวนครั้งใหญ่ที่สุดของ EU นะครับต่อมาตรการอุดหนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของทางฝั่งจีนนะครับอีกปรากฏการนึงก็ปรากฏว่าสื่อเยอรมน,นีก็รายงานเอกสาร รั่วกรังเยอรมน,นีแจ้งกลาโหมเล็งลดงบช่วยเหลือ,อยูเครนลงถึง50%ในปีหน้านะครับหลังจากเจอมรสุมสภาวะเศรษฐกิจนั้นโหมกระพือนะครับเบอร์ลินก็ยืนยัน2ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับรวมทั้งรถถังส่งแน่ในสิ้นปีนี้สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าหนังสือของรัฐมนตรีกรังเยอรมน,นีรั่วถึงสื่อ สุดสัปดาห์นะครับพบต้องการหั่นงบช่วยเหลือทางทหารยูเครนให้เหลือแค่4,000ยูโรจาก7.5พันล้านยูโรในปีหน้าหลังแดนอินซีเล็กประสบปัญหาเศรษฐกิจเบอร์ลินยืนยันนะครับว่าภายในปลายปีเคียฟได้รับแน่นอนระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับแล้วก็รถถังอ,อีก30คันรวมปืนใหญ่นะครับ อัตราจรล้อสายพานอีกจำนวน16คันนะครับเพื่อทำการสนับสนุนนะครับในขณะที่เกิดวิดโกดเกิดโศกนาฏกรรมฮะสหรัฐอเมริกาสั่งตรวจเครื่องบิน Boeing 787เนะครับเก้าอี้นักบินเลื่อนเองทำเครื่องบินดิ่งกลางอากาศสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ FAA นะครับได้มีการเปิดผลตรวจจะบังคับผลตรวจสอบการบินของเครื่องบิน787 Dreamliner ของ Boeing ตามหลังเหตุการณ์ในเดือนมีนาคมเครื่องบินของสายการบิน La t ท m Airlines นะครับดิ่งกลางอากาศอย่างรอทรนหรันส่งทำให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บมากกว่า50รายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่วาลาดาเมียปูตินผู้นำของรัเสเซียก็ โพรที่เชเนียนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ13ปีตรวจเยี่ยมกำลังพลพร้อมส่งไปรบในยูเครนประธานวบบลวาลาดามียปูตินแห่งรัสเซียนะครับเดินทางไปยังรัฐเชเชนนะครับซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซันนะครับเหนือทางตอนใต้ของรัสเซียโดยเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ13ปีและได้การตรวจเยี่ยมเหา ทหารของเชเชนและกองกําลังอาสาสมัครที่พร้อมจะถูกส่งเข้าไปรบในยูเครนนะครับการปการปรการปรกฏตัวของปูตินในปุยภาคซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมเกิดขึ้นขณะที่มอสโกกําลังประชิญการรุก,กรานของทหารยูเครนที่บุกทะลวงพรมแดนไปยังแคว้นคูสในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นปฏิการรุกรานดินแดนรัเสเซียนะครับใหญ่ที่สุดในรอบสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ ชายไต้หวันก็ติดกล้องแอบถ่ายเมียมีชู้นะครับเจอสารสั่งจำคุก3เดือนฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวสารไต้หวันสั่งจำคุกชายคนหนึ่งเป็นเวลา3เดือนฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวหลังจากที่เขาติดกล้องแอบถ่ายไว้ในบ้านของตนเองเพื่อเก็บหลักฐานเรื่องภรรยามีชู้นะครับสสัปดาห์ต่อมากล้องทั้ง2ตัวปรากฏสามารถบันทึกภาพขณะภรรยาของเขามีเพศสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชายแปลกหน้า ในบ้านของทั้งคู่ซึ่งในฟรานได้ใช้ภาพนี้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่านะครับเดือนกุมภาพัานธ์ปี2022ไดฟานได้ทําการปล่เกลียจราจากับภรรยาและทายความของเธอปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้เขาจึงตัดสินใจยื่นฟ้องคดีแพ่งเพื่อเรียกร้องความเสียหายโดยหารู้ไม่ว่าภรรยาได้เตรียมแผนย้อนเกร็ดเอาไว้อย่างเจ็บแสบผู้เป็นภรรยาได้ไปสถานีตํารวจและแจ้งความเอาผิดสามีว่าละเมิดความเป็นส่วนตัวของเธอด้วยการแอบติดกล้อง ภายในบ้านโดยไม่ขอความเห็นจากเธอก่อนนะครับคดีนี้ได้จุดกระแสถกเถียงในหมู่ชาวไต้หวันและจีนแผ่นินใหญ่เกี่ยวกับเส้นแบ่งระหว่างความเป็นส่วนตัวกับหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าสามีภรรยาตัวเองครบชู้รวมถึงอิทธิพลของเทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่ที่มีผลต่อชีวิตครอบครัวด้วยนะครับในขณะที่กลุ่มตาดิบานก็มีการสั่งปลดเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงถึง280นาย ฐานไม่ไว้เกลาารัฐบาลตอริบันนะครับที่ปกครองโดยอัฟกานิสถานสั่งปลดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง280นายในฐานผิดไม่ไว้เกลาาและยังจับกลุ่มประชาชนอีกจำนวน13,000คนฐานปฏิบัติผิดศีลธรรมตลอด1ปีที่ผ่านมากระทรวงป้องกันอบายมุกและเผยแพร่คุณธรรม นะครับระบุในรายงานของปฏิบัติการประจำปีว่าผู้ที่ถูกจับครึ่งหนึ่งถูกปล่อยตัวภายใน24ชั่วโมงแต่ไม่แจกแจงรายละเอียดว่าเป็นหญิงหรือชายที่กระทำความผิดในเรื่องใดบ้างนะครับรัฐบาลตอรีบันก็ออกมาตอบโต้รายงานเหล่านี้ว่าไม่มีบูญความจริงพร้อมยืนยันว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่นำม,นมาบังคับใช้สอดคล้องกับหลักของาศาสนาอิสลามและจรีดประเพณีของทางอัฟกานิสถานด้วย เื่องของสงครามในยูเครนนะครับที่ตอนนี้ลุกลามมาอย่างฝั่งของรัสเซียสองสัปดาห์แล้วนะครับที่สงครามกําลังลุกลามบานปลายนะครับในฝั่งของสหภาพยุโรปก็ให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่เยอรมนีก็จะมีการส่งอาวุธให้กับทางฝั่งของยูเครนแต่ว่าการสนับสนุนรอบนี้นะครับบอกว่าจะสนุนลดการาสนับสนุนลดลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้วาลาดาิเมียร์ปูตินก็ได้มีการเดินทางไปเชเชนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมกําลังทหารนะครับเพื่อที่จะนําเข้ารบสู่สงครามรอบใหม่จริงๆแล้วเซียสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้โดยการใช้อาวุธหนิวเคลียร์แต่รัเสเซียก็ไม่ต้องการที่จะให้กลุ่มพันธมิตรต่างๆอ้างเหตุนะครับมาทำการรุมกินโตะรัสเซียตอนนี้ก็ยังคงใช้อาวุธธรรมดาขีปนาวุธธรรมดาฟาดกันอย่างเต็มที่ซึ่งพื้นที่ของรัสเซีย ที่ทางยูเครนอ้างว่าสามารถเข้าทำการครอบครองได้ในแคว้นคูสมีมากกว่า1,100กิโลเมตรเลยทีเดียวเรื่องการกิดกันทางการค้านะครับตอนนี้คณะกรรมการของฝั่งสาภาพยุโรปก็มีการอนุญาตนะครับจะลดภาษีให้กับรถอีวีของทางเทส l a ที่ผลิตในประเทศจีนถึงครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งอัตราภาษีใหม่ที่ยูจะเก็บจากรถเทสลาที่เพียงเ ต่ำกว่าตัวเลข20.8%ที่เคยประกาศในเดือนกรกฎาคมขณะที่บริษัทของจีนที่อยู่ภายใต้กิจการการค้าร่วมกับค่ายุโรปอาจจะถูกเก็บภาษี EV ในอัตราที่ต่ำลงด้วยนะครับคณะกรรมการยุโรปนะครับยังได้ทบทวนภาษีสำหรับรถ EV โดยเฉพาะ BYD ฮะที่ผลิตโดยจีนโดยเฉพาะนะครับจะถูกเก็บเพิ่มขึ้นอีก17%ลดจากตัวเลข17.8% นะครับขอไปฮะ17.4%ที่ประกาศเมื่อเดือนกรกฎาคมส่วนเกลรี่นะครับจะถูกเก็บภาษี19.3%ลดลงจาก19.9%และค่าย SAIC นะครับจะยังคงถูกรีดภาษีในอัตราสูง36.3% ลดลงเพียงเล็กน้อย37.6%ส่วนโฟกสวาเกนนะครับคาดว่าจะถูกเก็บภาษีเพียง21.3%สหรับรุ่น EV นะครับสำหรับรถ EV Cooper นะครับซึ่งผลิตโดยกิจการการค้า จีนนะที่วีดวิวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับตามข้อมูลของแหล่งข่าวนะครับด้าน BMW ก็ออกมาถแถลงกิจการร่วมกันค้ากับจีนเป็นรถมินิจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มบริษัทที่ให้ความร่วมมือกับ EU นะครับและจะถูกเก็บภาษีในตราเดิม37.6%เหลือแค่21.3%นะครับ ฝ่ายก็มีเวลาถึงวันที่30สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับในการยื่นคัดค้านการแสดงความเห็นต่อการสอบสวนของ EU สําหรับภาษีขั้นสุดท้ายต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสมาชิกของ EU ทั้งหมด27ประเทศและบังคับใช้เว้นแต่นะครับจะถูกโหวตค้านโดยรัฐสมาชิกตั้งแต่15ประเทศขึ้นไปหรือเกิน65%ของจำนวนประชากรของ EU นะครับนั้นว่ายง่ายก็คือว่าเท s l a จะรับสิทธิพิเศษเทสลาที่ผลิตในประเทศจีนนะครับก็จะรับดอกเบี้ยน้อยลงส่วนรถยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ของฝั่งสหาภาพยุโรปนะครับก็จะโดนเก็บภาษีอย่างเต็มรูปแบบโดยเฉพาะ v y d โดนจัดเต็มๆเลยนะครับที่ผลิตโดยจีนโดยตรง นะคับก็เป็นหลักการกิดกันทางการค้าเพื่อให้รถของฝั่งสหภาพยุโรปขายได้มากขึ้นเพื่อนําเข้าประเทศในฝั่งสหภาพยุโรป22ประเทศมากขึ้นนี่เป็นกลยุทธ์การกิดการทางการค้าและก็เปิดทางให้ฝรั่งได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนี่คือรเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันสึราชา,ายสูงเจอแผ่นพูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรามแผ่นดินไทยในรัชก,กางที่สิบทรงอุทิศเพื่อปูนพระเจ้าสืบสาน บิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นศูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีรรมรา,าพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดี สีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุลยเดชสยามมินทราธิเบตร,ราชวรโรดมบ,บรรมานาถบอมพิตรพระวัชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโอเดชะทาตรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญ ยาที่การดังรมโตใหญ่พระบาทพระมีน้ำชาิ้นไปานราศดรเดือดร้อนนะแหงหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมพเพียงไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด 越硬越。<running. S 2> yeah.